คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนําโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับ2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในรอบพิเศษปกติและก็ VIP นะครับ เน้นรอบให้นะครับ ในงวดวันที่ 21 นะครับเมษายนนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับสำหรับแนวทาง2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับก็ไม่พลาดนะครับผมพี่น้องก็ยังไม่พลาดนะครับให้เข้ามานะครับ10งวดซ้อนแล้วนะครับก็ยังถือว่าสูตร2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับยังไม่พลาดนะครับ ครับผมก่อนจะไปรับชมตัวเลขนะครับก็มาดูนะครับ ตัวเลขเมื่อวานนะครับแอดมินให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอย2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดวันที่ 20 นะครับเมษายนพ.ศ. 2564 นะครับครับผมก็มาชมพร้อมๆกันนะครับ ครับผมนี่นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับที่แอดมินให้ไปนะครับผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะครับผมพี่น้องเนาะแอดมินให้ไปนะครับเลขในตารางนะครับ0นะครับ0ไม่มานะครับ6 6มานะครับ3มานะครับ8มานะครับ5มานะครับ4มานะครับเลขในตารางนะครับ6 6ตัวนะครับเข้า5ตัวนะครับ ที่จับมาผิดคือเลข0นะครับเลข6ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับแอดมินก็เน้นย้ำนะครับระวังเบิ้ลนะครับมาจริงๆนะครับเบิ้ล77แล้วก็เบิ้ล66นะครับผม สำหรับแอดมินวางให้นะครับเลขวางนะครับ เลขบนนะครับเลข3ออก584นะครับ เลข2ตัวล่างออก81นะครับ รอบนี้วางผิดนะครับไม่เข้านะครับสำหรับสายรูดสายวิ่ง เข้านะครับผมถ้าชอบ6วิ่ง0ชอบวิ่ง0กับวิ่ง6นี่คือเข้านะครับ สำหรับรอบปกตินะครับเลขที่ออก475นะครับ66นะครับนี่นะครับ66มาออกข้างบนนะครับนี่ มาออกรอบพิเศษนะครับ สำหรับวางนะครับวางเด่น5ให้นะครับสำหรับรอบ VIP นะครับก็ลุ้นกันนะครับก็เข้านะครับผมพี่น้อง5335นะครับ เข้าตัวไม่ได้เจาะนะครับผมพี่น้องสำหรับ4ตัวแอดมินก็เน้นย้ำนะครับอันนี้ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผมพี่น้อง เอาไป5คู่เลยนะครับ ถ้าได้ตัวเด่นมาแล้วครับก็พลาดยากนะครับผม นะครับ ครับผมก็สำหรับเลข3ตัวนะครับนี่นะครับเกียบเข้าโต๊ดนะครับนี่ เกียบเข้าโต๊ด584นะครับออก68864นะครับ เลข3ตัวนะครับ ครับผมก็มาลุ้นตามต่อนะครับในงวดวันที่21นะครับว่าสูตรนี้นะครับ จะยังเป็นยังไงนะครับจะเป็นหมูหรือจะเป็นจ่านะครับก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับในงวดวันที่21นะครับผม ครับผมงวดวันที่21นะครับก็มาดูเลขในตารางนะครับก็มีเลข6นะครับเลข3นะครับเลข9นะครับเลข2นะครับเลข0นะครับเลข1นะครับ แอดมินก็จับมาได้2คู่นะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบที่แอดมินจับนะครับเลขเลือกในตารางได้เลยครับมีสิทธิ์เข้ามากนะครับสำหรับตารางนะครับก็จะเป็นเลข3กับเลข6นะครับ เน้นเด่นรูดนะครับ ก็มาดูนะครับวันนี้นะครับก็จะไม่เอา6ไปไหนนะครับก็จะเอาอยู่รอบพิเศษนะครับ วันนั้นแอดมินเอา8มานะครับตามก้นมานะครับผมพี่น้อง ก็มาตามดูนะครับก็จะได้64นะครับ06นะครับ16นะครับ36นะครับ86นะครับแอดมินก็จะให้3คู่นะครับ64 66 16นะครับ ส่วน06กับ16 36 76นะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับสายวิ่งนะครับ ครับผมมาดูในรอบปกตินะครับแอดมินจะให้เด่น5นะครับ เด่น5นะครับในรอบปกตินะครับ ก็จะมีนะครับ75นะครับ85นะครับ55นะครับ05นะครับ45นะครับ ลืมนะครับเลขในตารางลงไม่หมดนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ลืมเลข5นะครับผมพี่น้อง3บวก5ลืมโทษทีนะครับผมพี่น้อง ก็เบอร์นะครับ เด่น5ก็จะมีนะครับ57นะครับ58นะครับ55นะครับ05นะครับ45นะครับ แอดมินก็จะติ๊กให้ระวังเลขเบิ้ลนะครับพี่น้องช่วงนี้เบิ้ลมาแรงนะครับ55 45นะครับ57นะครับ ส่วน85นะครับกับ05รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมก็มาดูนะครับในรอบ VIP นะครับ รอบ VIP ก็ได้37นะครับ03นะครับ53นะครับ33นะครับ13นะครับ รอบ VIP ให้เน้นรูด3นะครับ ก็จะมีนะครับ ตัวเด่นนะครับจะติ๊กให้นะครับ37นะครับ03นะครับ33นะครับ53กับ31นะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับรอบ VIP นะครับ ถ้าได้ตัวเด่นมา3กับ6เน้นรูดเลยนะครับผมถ้ามารอบแรกแล้วนะครับรอบพิเศษแล้วไม่ต้องตามนะครับผมพี่น้องหยุดเลยนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับมารอบปกติ นะครับถ้าพิเศษไม่มาตามต่อรอบปกตินะครับยังไงก็ต้องเจอแน่นอนแล้วครับ มาดูนะครับพิเศษนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวนะครับก็จะมี066นะครับ ในรอบพิเศษนะครับมี066นะครับมี576นะครับ576คือตัวเด่นนะครับส่วน066ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับรอบปกตินะครับก็จะมี857นะครับ945นะครับ945คือตัวเด่นนะครับ875รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ในรอบ VIP นะครับได้370นะครับ575นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ370นะครับ575ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแนวทาง2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับก็ยังไม่เคยจะพลาดนะครับผมพี่น้องก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับผมพี่น้องสำหรับแนวทางนะครับ ก็จับเน้นรอบนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผมพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องชื่นชอบตัวไหนนะครับก็จับตัวเอานะครับผมพี่น้องเนาะที่แอดมินมานำเสนอนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้นะครับผมพี่น้องนะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ขอพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แอดมินก็ไม่สนับสนุนนะครับให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับแอดมินนำมาเพื่อความลุ้นนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับผมพี่น้องนะครับ แล้วก็เพื่อความสนุกนะครับ ว่าตัวเลขแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับจะเข้าวินต่อนะครับจะเป็นหมู่หรือจะเป็นจ่านะครับผมพี่น้องก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับผม ครับผมสำหรับพี่น้องนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก่อนจะออกไปก็อย่าลืมนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผม ทำคลิปออกมาต่อๆไปนะครับผมพี่น้องนะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอให้พี่น้องนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับครับผมวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ